ผู้ก่อเหตุนะครับ3คนก็มีการลอบเข้าไปตัดไม้พยุงภายในสวนป่าเฉลิมพระเกียรติของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดสงขลาพื้นที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับได้รับความเสียหายไป3ต้นจากทั้งหมดที่มีอยู่44ต้นซึ่งมูลค่าไม้พยุงทั้ง3ต้นเนี่ยนะครับหากถูกส่งไปยังประเทศจีนจะมีมูลค่าสูงถึงกว่า270ล้านบาทครับ ต้นพยุงอายุประมาณ 80-90 ปีครับขนาดประมาณ2คนโอบหรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 80-90 เซนติเมตรสูงประมาณ 40 เมตรจำนวน 3 ต้นครับถูกนายวณิชบัวประเสริฐหัวหน้าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดสงขลานำกำลังเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนเข้าตรวจสอบภายในพื้นที่สวนป่าเฉลิมพระเกียรติหรือว่าแปลงป่าพยูงในที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์บริเวณหมู่ 5 ตำบลบางหมากอำเภอกันตังจังหวัดตรังริมถนนสายตรังกันตังครับหลังจากที่ขบวนการมอดไม้เข้าลักลอบตัดภายในผืนป่าจำนวน
ตัดไม้พยุงเนี่ยครับมีจำนวนกี่ต้นครับ
14 ไร่ 2 งานที่มีไม้พยุงอยู่ประมาณ 44 ต้นครับ นายตะฝนยะฝานะครับกำนันตำบลบางหมากก็บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าได้ยินเสียงเลื่อยยนต์ครับก็เลยนำกำลังผู้ช่วยและตำรวจสายตรวจชุมชนรวม 4 นายเสี่ยงเข้าไปดูครับแล้วก็ไปพบผู้ก่อเหตุกำลังเลื่อยต้นพยุงต้นสุดท้ายล้มลงพอดีครับ เมื่อผู้ก่อเหตุเห็นก็เลยพากันวิ่งหลบหนีแต่ว่าสุดท้ายแล้วสามารถจับกุมตัวได้2คนส่วนอีก1คนนั้นหลบหนีไปได้ครับ ด้านสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดสงขลาก็มีพื้นที่ป่าในความรับผิดชอบที่ตำบลบางหมากอำเภอกันตังจำนวนหลายแปลงนะครับรวมเนื้อที่ประมาณ 5,200 ไร่ส่วนแปลงที่เกิดเหตุมีเนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่ 2 งานครับแล้วก็มีไม้พยุงทั้งหมด 44 ต้นซึ่งหากไม้พยุงที่ถูกตัดโค่นทั้ง 3 ต้นถูกส่งไปขายที่ประเทศจีนจะมีมูลค่าสูงถึง 270 ล้านบาทนะครับเนื่องจากว่าเป็นไม้มงคลที่หายากนะครับ